อ่ะ
ทำไมหรือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับครูเบียร์นะคะกับวิชา
สวัสดีครับ
วิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์กันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดและหนังสือขึ้นมาค่ะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยว ทบทวนนะคะเมื่อ
ผมเตรียม
ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ทบทวนเมื่อชั่วโมงที่แล้วในเรื่องของการจำแนกสัตว์นะคะ เราสามารถจำแนกได้อย่างไรนะคะ โดยในการจำแนกสัตว์ต่างๆเนี่ยก็สามารถจำแนกออกมาเป็น2กลุ่ม คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ โดยสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือพวกหนอนและแมลงต่างๆนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการอธิบายนะคะในเรื่องของปะการังนะคะปะการังเนี่ยไม่ใช่พืชนะคะ แต่ปะการังเนี่ยไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เขาจึงจัดปะการังให้เป็นสัตว์นั่นเองนะคะ สัตว์กับพืชเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะว่าพืชนะคะ สร้างอาหารเองได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่สัตว์นะคะ สร้างอาหารเองไม่ได้ต้องไปกินคนอื่น แต่ มีการเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดจนถึงในหน้า 48 ถูกไหมคะ ถูกไหมเอ่ย หน้า 48
เพิ่งถึง47เองครับ
48 ลอกหลังคำว่าเช่นค่ะ
ถูกค่ะ
หน้า 48 นะคะ ก็คือให้นักเรียนดูหลังคำว่าเช่นได้เลย ตรงนี้นะคะ กรอบสีเหลืองนะคะ เขียนตั้งแต่คำว่าสัตว์ส่วนใหญ่ในโลกใบนี้นะคะ เป็นสัตว์กลุ่มใด อันนี้คือเป็นคำถามนะคะ นักเรียนเป็นคำถามนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนลงไปในหน้า 48 ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เขียนนะคะ ต่อมาในหน้า 49 ค่ะ ในหน้า 49 ในหน้า 49
ครูเบียร์ครับ 47ไม่ทำเหรอครับ
47 ยังไม่ทำเหรอคะ
ใช่ครับ
เรายังไม่ทำหน้า 47 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อวัน ชั่วโมงที่แล้วเราจบที่หน้า 46 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นมาดูในหน้า 47 นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการตอบคำถามนะคะ ต่อเลย จาก
เบียร์ทดลอง
ชั่วโมงที่แล้วนะคะใน
แม่บอกว่า วันนี้เราตั้งใจเรียน วันนี้ถ้าอยู่เราวันนี้เราจะไม่อยู่ข้างกลับบ้าน
โดมปิดไหมโดมปิดไหม
นะคะ ในหน้า 47 นะคะ การจำแนกสัตว์ในบัตรภาคตามเกณฑ์นะคะ การมีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สามารถจำแนกได้อย่างไร หน้า47ข้อ4นะคะ เราสามารถจัดจำแนกสัตว์นะคะได้เป็น2กลุ่มนะคะ2กลุ่มคือ
น้อย
เราสามารถจัดจำแนกนะคะสัตว์ได้2กลุ่มคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ในการจำแนกสัตว์นะคะโดยใช้เกณฑ์ที่กลุ่มกำหนดตามเกณฑ์นะคะให้สัตว์ที่ลักษณะเหมือนกันนะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันและลักษณะที่แตกต่างกันนะคะอยู่ใน กลุ่มที่แตกต่างกันนะคะในการจำแนกสัตว์ในแต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เหมือนกันนะคะโดย การมี กระดูก เหมือนกันนะคะโดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนะคะเป็นเกณฑ์ในการจำแนกข้อ6จากกิจกรรมนี้นะคะสามารถจัดจำแนกสัตว์ได้อย่างไรนะคะในการจำแนกสัตว์ นะคะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบที่เหมือนและแตกต่างกันสามารถสังเกตนะคะ ได้จากลักษณะภายนอกนะคะ
มาไหนครับ
อยู่หน้า 47 ค่ะ
47
ตอนนี้เราอยู่หน้า 47 นะคะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะจะมีโครงสร้างภายนอกบางอย่างเหมือนและแตกต่างกันในการจำแนกสัตว์นะคะออกจากกลุ่มได้นั่นเองนะคะจากสิ่งที่ค้นพบนะคะข้อ7
เบียร์คะหน้าที่45ค่ะหนูเผลอไประบายสีเมจิแล้วน้ำมันหกใส่และยับไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่สีมัน หลุดมาหน้าอื่นด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร นะคะการจัดจำแนกสัตว์นะคะออกเป็นได้2กลุ่มนั่นก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะในการจำแนกสัตว์ นะคะส่วนหน้า 48 นักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยค่ะหน้า 48 นักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์มีเวลาให้ทำนะคะ
สัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างภายนอกเหมือน และแตกต่างกัน
อื ม
ในการจำแนกสัตว์ออกจาก
ใครลืมปิดไมค์เอ่
ไม่ทำไม
ย
ทศราชปิดไมค์
มิวสิกชอบเปิดไมค์เล่นนะคะ
และอย่างนั้นหน้าจอซอส
มิวสิกด้วย
ครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับ โอเคเสร็จแล้วรอครับ
ให้ทำถึงหน้าไหนครับ
ทำจนหมดเวลาค่ะ
เบียร์ครับเสร็จแล้วครับ
ใครยังไม่เสร็จสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยโอเคนะคะ หน้านี้นะคะหน้า 48 นะคะ สามารถลอกหลังคำว่าเช่นตรงนี้ได้เลยนะคะ สัดส่วน เอาตรงนี้มาเขียนได้เลยนะคะ เอาตรงที่ครูเบียร์ขีดสีแดงมาเขียนได้เลย
ครูครับผมขอดูหน้านั้นต่อได้ไหมครับ
แคปได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวขอแคปก่อนนะ ของครับ โอเคครับ
อย่าเพิ่ง
โอเคนะคะ ต่อมาในหน้า 49 ค่ะ หน้า 49 นะคะ เราสามารถจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ได้อย่างไรในหน้า 49 นะ นะคะ ให้นำข้อ 1 นะคะ จากในหนังสือนะคะ มาเขียนเลย เอาแค่ข้อ 1 นะคะ มาเขียนได้เลยนะคะ ใครขี้เกียจเปิดก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ สังเกตและบรรยาย ลักษณะเฉพาะ ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้นะคะ ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มต่างๆ นะคะ
ตอนแรกเห็นครูเขียนอยู่แต่พอมาดูอีกทีครูแวบมาแล้วอ่ะ
แผนผังนะคะ ลักษณะนะคะ เฉพาะที่สังเกตได้ในกลุ่ม ต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณเบียร์ขยายก่อนค่ะ เป็นคล้ายๆ mind mapping ที่แยกนะคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ ก็คือแบบมีขนกับ
เสร็จแล้วครับ
ไม่มีขนนะคะ แบบมีขนกับไม่มีขน โดยนะคะ ถ้าไม่มีขนก็ต้องมีครีบกับไม่มีครีบ หากไม่มีครีบนะคะ ก็คือต้องมีเกล็ดกับไม่มีเกล็ดนะคะ ส่วนที่มีครีบก็จะเป็นพวกกลุ่มปลานะคะ ถ้าเป็นมีขนก็จะมีขนเป็นแผงกับเป็นเส้นนะคะ เราเนี่ยเป็นสัตว์มีขนหรือไม่มีขนคะ คนเป็นสัตว์มีขนหรือไม่มีขนหนูอ่ะ
มีขน
มีขนนะคะหนูต้องมาดูฝั่งที่มีขน
มีขนค่ะ มีค่ะ
ขนหนูเป็นเส้นหรือเป็นแผง
ไม่เส้นค่ะ เป็นเส้น
เป็นเส้นนะคะ แสดงว่าเรามีขนเป็นเส้น เราก็ต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยอะไร
ด้วยนม
เราก็ต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม
ด้วย
แต่ถ้าเป็นมีขน มีขนเป็นแผงก็เช่นพวกนกไก่เป็ดนะคะ สัตว์พวกนี้เขาจะเรียกว่าสัตว์ปีก นั่นเองนะคะ
เป็นแผงโคโมโดดราก้อนน่ะใช่ปะครับ
คืออะไรเอ่ย
ไบเบิลครูเบียร์เขาไม่รู้จัก
โอเค นะคะ
ครูครับและสัตว์ที่มีแผงคดนับเป็นจำพวกอะไรเหรอครับ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวตรงนี้เพิ่มเติมนะคะสัตว์ที่มีครีบจะเป็นพวกปลานะคะ สัตว์ที่มีครีบเนี่ยจะเป็นพวกปลา นะคะสัตว์ที่มีเกล็ดนะคะ นักเรียนเขียนเพิ่มเติมนะคะถ้ามีเกล็ดจะอยู่ในสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์ที่มีเกล็ดก็จะเป็นสัตว์ สัตว์เลื้อยคลาน มีเกล็ดคือสัตว์เลื้อยคลานส่วนไม่มีเกล็ดนะคะไม่มีเกล็ดจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ที่ไม่มีเกล็ดก็จะเป็นพวกสัตว์ที่เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก นะคะก็จะ เป็นพวกกบนะคะอยู่ในบกก็ได้ในน้ำก็ได้นะคะผิวน้ำเปียกชื้นถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็จะอยู่บนบกนะคะออกลูกเป็นไข่มีสี่ขานั่นเองอันนี้ก็คือเป็นแผนผังสรุปนะคะลักษณะต่างๆของกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหากสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะในส่วนของที่ไม่มีขนไม่มีขนต้องมีครีบกับไม่มีครีบตัวที่มีครีบนะคะก็เป็นพวกปลาตัวที่ไม่มีครีบก็ต้องมีเกล็ดกับไม่มีเกล็ดตัวที่มีเกล็ดเราเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานแต่ถ้าไม่มีเกล็ดนะคะเช่นกบนะคะเขียดเราเรียกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างจระเข้ จระเข้มีเกล็ดไหมคะ จระเข้มีเกล็ดไหมเอ่ย
ไม่มีฮะ
ถ้าคิดว่าจระเข้ไม่มีเกล็ดเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก งูมีเกล็ดไหมคะงู
มีครับ
มีค่ะ
งูมีเกล็ด
ค่ะ
ถ้างูมีเกล็ดก็จะเป็นในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการแยกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ให้นักเรียนทำในหน้านี้ให้เรียบร้อยนะคะครูเบียร์ขอจบในหน้า 49 นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาต่อในหน้า 50 ยังพอมีเวลานะคะ ดังนั้นวันนี้ให้นักเรียนทำในหน้า 49 ให้เรียบร้อยก่อนไปทานข้าวนะคะ ใครเสร็จแล้วสามารถที่จะถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้น และไป
ผมเสร็จแล้วครับ
ทานข้าวได้นะคะ
เสร็จแล้วครับ
และออกไปทานข้าวได้
เสร็จแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้เลยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ